ตอนนี้จะเป็นการวิเคราะห์ศัพท์ครับ ซึ่งเห็นศัพท์ วินิจฉยธรรมเมก็คือศัพท์นี้นะฮะ แล้วรู้สึกว่า มันน่าวิเคราะห์นะ แปลว่าอะไรครับ ในธรรมเป็นเครื่องวินิจฉัยเนี่ย พอมีคำว่าเป็นเครื่องเข้ามาแค่นั้นแหละครับ กลายเป็นว่าโอ้ ยากจัง คือ ที่มาที่ไปของคำนี้มันมาจากไหนมันเป็นยังไงแล้วทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ แล้วแปลแบบอื่นได้ไหมนู่นนะครับมันก็ไปเรื่อย เพราะว่าธรรมชาติของมนุษย์เนี่ย คือหาความง่ายให้กับตัวเอง แล้วก็ ตีกรอบเข้ามาใส่ตัวเองเพื่อให้เกิดความเข้าใจฉันใดก็ฉันนั้นครับ แต่ ตรงนี้มันแปลอย่างอื่นไม่ได้เลยมันต้องแปลว่าธรรมเป็นเครื่องวินิจฉัยครับ คือใช้ การวินิจฉัยนี้ให้เที่ยงตรง ให้ตั้งอยู่ในธรรมให้เป็นระบบระเบียบให้มีความถูกต้อง รวมความว่าเป็นเครื่องวินิจฉัย และเป็นเครื่องวินิจฉัยมันมาจากไหนครับ โดยเฉพาะคำว่า วินิจฉยะ เอาคำนี้ก่อนนะครับ วินิจฉยะ แปลว่า เป็นเครื่องวินิจฉัย ซึ่งเมื่อนำมาประกอบใส่วิภัตติแล้วก็คือ วินิจฉโยนั่นเอง แล้ววงเล็บว่าธัมโมธัมโมแปลว่าอะไรอันว่า ธรรม เป็นเครื่องวินิจฉัย ถ้าจะตีเป็นสมาสนะครับตีเป็นสมาส นะ ถ้าแปลแบบนี้ก็คือวิเศษณะปุพพบทกรรมธาริยสมาสศัพท์ที่มีวิเศษณะอยู่หน้า แต่ในศัพท์ว่าวินิจฉัยนี่แหละครับ มันเป็นศัพท์ยากมันแปลว่าเครื่องวินิจฉัยพอเราเห็นคำว่าเป็นเครื่องเมื่อไร เมื่อนั้นนะครับ เมื่อนั้นฟันธงลงไปทันทีว่าเป็น เป็นนามกิจครับ เป็นเครื่อง เป็นเหตุ เป็นที่ สามตัวนี้นะฮะ เห็นศัพท์ที่มันแปลแบบนี้ ฟันธงลงไปว่าเป็นนามกิจ เมื่อเราฟันธงลงไปว่าเป็นนามกิจต่อมาครับ ต่อมาก็ต้องไปดูว่าลงปัจจัยอะไร และถัดมาก็คือเป็น สาธนะอะไร คิดว่าน่าจะรู้นะครับว่าคำว่าสาธนะคืออะไร นี่คือประโยคป.ธ. 3ที่จะออกบาลีไวยากรณ์ก็จะถามแบบนี้เลยครับฉะนั้นเราจะต้องสั่งสมนะฮะเราจะต้องสั่งสมตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ต้องสั่งสมละ บัดนี้เป็นต้นไปด้วย รู้แล้วครับว่าเป็นนามกิจ แล้วต่อไปเนี่ยดูซิว่ามันลงปัจจัยอะไร ต่อไปดูซิว่ามันเป็นสาธนะอะไร ลงปัจจัยนะครับเรื่องของการลงปัจจัย เรื่องของการลงปัจจัยตรงนี้เนี่ย ก็ยังคงเป็นความยากอยู่ผมผ่านไปก่อนเอาเป็นสาธนะอะไรก่อน เป็นสาธนะอะไร คำว่าเป็นสาธนะเนี่ย คือ เรา สังเกตจากคำแปลคำแปลแปลว่าเป็นเครื่อง เราก็ วิ่งไปหาไอ้ต้นแบบของสาธนะเจ็ดสาธนะเนี่ยกัตตุสาธนะกัมมะสาธนะภาวะสาธนะกรณะสาธนะสัมปทานะสาธนะอปาทานะสาธนะอธิกรณะสาธนะ จำได้ไหมครับสาธนะทั้งเจ็ด จำได้ไหมครับ มีกัตตุสาธนะ กัมมะสาธนะ กรณะสาธนะ อะไรอีกครับ กัตตุกัมมะ
อปาทนะ
อปาทานะ
ปทนะอปทานะ
สัมปทานะ
ทานะสาธนะ สัมปะ
สัมปทนานะบอก
ทานะ อธิการณะ
อธิกรณะ <laughs> จากจำได้เนี่ยผมเป็นจำไม่ได้เลยกัตตุสาธนะกัมมะสาธนะกรณะสาธนะอปาทานะสาธนะ
มีสัมปทานะด้วยค่ะ
อธิกรณะสาธนะอปาทาสัมปทานะมีไหม
สัมปทานะ
มีค่ะ
มีไหมครับสัมป
มี
ค่ะไม่มีแต่ฉัตถีค่ะ
ทานะ นะสาธนะสัมปทานะสาธนะขาดอีกตัวหนึ่งก็คือ ภาวะสาธนะ
ภาวะ ส
อันนี้คือสาธนะทั้ง7ทีนี้จุดอ่อนของนักเรียน ที่เรียนเรื่องสาธนะ ต้องบอกว่าเป็นจุดอ่อนนะครับ จุดอ่อนก็คือ พอมาเจอเป็นเครื่องเป็นที่เป็นเหตุไอ้สามเป็นเนี่ย นอนหงายหลัง <laughs> คือคิดไม่ออกเลยครับ ก็มาดูนะฮะว่าไอ้ตรงเนี้ยเป็นเครื่องเนี่ย มันเป็นคำแปลของสาธนะอะไร ระหว่างกัตตุกัมมะกรณะอปาทานะสัมปทานะภาวะเนี่ย จริงๆแล้วมันก็จะเรียงตามวิภัตตินะครับ กัตตุ เปรียบเทียบได้กับปฐมาวิภัตติ กัมมะเปรียบเทียบได้กับทุติยาวิภัตติกรณะเปรียบเทียบได้กับตติยาวิภัตติ สัมปทานะ เปรียบเทียบได้กับจตุถีอปาทานะ
ก็จะ
ปัญจมีอธิกรณะสัตตมี
สัตมี
แล้วเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยมันก็เลย ลงล็อกของมันให้เลยครับ อย่างเช่นกรณะสาธนะเนี่ย เขาก็แปลคำแปลของเขาคือแปลว่าอะไรครับแปลว่า เป็น
เป็นเครื่อง
เป็นเครื่อง
ที่หรือเป็นเครื่อง
เป็นเหตุ
ไม่ใช่เป็นเครื่องเป็นที่สิ
เป็นเครื่องเป็นเหตุ
เป็นเครื่องเป็นเพลง
เป็นเครื่อง มันไม่พอพิมพ์ครับ ซึ่งถ้าเราได้คำแปลตัวนี้มันจะง่ายขึ้นเยอะเลยครับ เป็นเครื่องหรือเป็นเหตุเนี่ยผมทิ้งนามกิจมานานนะไม่ได้แวะเกี่ยวข้องกับนามกิจนานมากแล้วครับ ตอนนี้คือ เอาความจำเดิมล้วนๆเลยครับ สัมปทานะแปลว่าอะไรครับ สัมปทานะแปลว่าอะไร
อืม
สัมปทานะแปลว่าอะไรอปาทานะแปลว่าอะไรครับ
พระอาฐานะเป็นแดน
เป็นแดน
เป็นแดน
เป็นแดนนะฮะ อธิกรณะสาธนะแปลว่าอะไรครับแปลว่า เป็นที่
ที่
เป็นที่ สัมปทานะน่าจะแปลว่าเป็นเครื่องนะ
เป็นที่เป็นที่เหมือนกันจัง เป็นที่
เป็นเครื่องน่าจะเป็นเครื่องนะ
เป็นที่เป็นที่อาจารย์เป็นที่
เป็นที่แหละครับ
ค่ะ
เป็นที่เป็นที่ก็เป็นที่ผมเชื่อง่ายนะ <laughs> คือ มันเป็นลักษณะของ คือประโยค3มันเป็นลักษณะเขาถามแน่นอนนะครับ ว่ากรณสาธนะแปลว่าอะไรสัมปทานสาธนะแปลว่าอะไรอปาทานสาธนะแปลว่าอะไรอธิกรณสาธนะแปลว่าอะไร ทีนี้ไอ้คำแปลตัวเนี้ยมันเป็นการบ่งบอกถึงรูปวิเคราะห์ครับ มันเป็นการบ่งบอกถึงรูปวิเคราะห์แปลว่า เป็นเครื่องเป็นเหตุแปลว่าเป็นที่เป็นแดนนะ มันบ่งบอกถึงรูปวิเคราะห์ทั้งหมดเลยแล้วมันบ่งบอกยังไงล่ะครับ อย่างเช่นคำว่าตอนนี้ผมจะพูดแค่ เป็นเครื่องวินิจฉัยนะครับ จะพูดแค่เป็นเครื่องวินิจฉัย ซึ่งก็เอาคำว่าวินิจฉัยเนี่ย วินิจฉัยที่เราแปลหนังสือ เราแปลหนังสือเนี่ยวินิจฉัยศัพท์ว่าวินิจฉัยศัพท์บาลีว่ายังไงนะครับวินิจอะไรนะฮะ จำได้ไหมครับวินิจฉิตวาใช่ไหม วินิจไม่ต้องย้อนไปดูนึกออกไหมครับวินิจฉิตวาวินิจฉัยได้ไหมครับ
ได้
ได้แน่นอนนะฮะ ได้แน่นอนได้แน่นอนครับคือทำไมผมต้องให้นึกแบบนี้ครับคือไม่อยากให้ขึ้นไปเปิดหรือเปิดหาคำศัพท์และนึกได้ก็ลองว่ากันมา นี่ถ้าลองขึ้นไปข้างบนเนี่ยมันมีวินิจฉัยยะมีอยู่คำหนึ่งเนาะมีวินิจฉัยยะ อันนี้กระทำวินิจฉัยนี่ครับวินิจฉินตา
นี่จะยัง
ศัพท์นี้ครับวินิจฉัยเพราะฉะนั้นได้แน่นอนครับ 100% นั้นคำว่าวินิจฉิตวาวินิจฉินตาเนี่ยทำไมเราต้องเอาคำนี้มา เพราะว่าตวาปัจจัยเราเจอบ่อย แล้วข้อดีของตวาปัจจัยก็คือว่า เมื่อเราได้คำนี้มาแล้วเรามาตัดคำออกครับ ตัดตวาออกมันก็จะเหลือธาตุเดิม ไม่รู้ล่ะครับนี่คือหลักการเดามันจะเป็นธาตุอะไรมาจากไหนแบบไหนไม่สนครับแต่เมื่อเอาตวาออกมันจะเหลือคำที่บริสุทธิ์แบบนี้ เมื่อได้คำที่บริสุทธิ์ปุ๊บเราเอาไปวิเคราะห์โดยเอาไปประกอบกับกิริยาอาขยาตนั่นก็คือติวิพัฒน์วัตมานา แปลว่าอะไรครับ ย่อมวินิจฉัย แค่นี้เลยครับ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราจำศัพท์บาลีเรา มีคลังคำศัพท์อยู่โดยเฉพาะตัวตวาปัจจัยเนี่ย เพียงแค่เราตัดตวาออกครับ เรานึกศัพท์อะไรไม่ออกแต่ว่าจริงๆอ่ะคลังคำศัพท์มันมีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราจะดึงออกมาใช้ยังไงแค่นั้นเองครับ ตอนนี้ผมบอกวิธี ดึงออกมาใช้แล้ว เป็นวินิจฉะ แล้วเอาไปประกอบให้เป็นติวิภัตติวัตมานาแปลว่า ย่อมวินิจฉัย โดย เรามีตัวแม่แบบมันก็คือวิเนติ เตนาติ วินะโย แปลว่าอะไรครับบัณฑิตย่อมแนะนำด้วยอุบายนั่น อุปายโย เหตุนั้นอุบายนั่นชื่อว่าเป็น เรื่องแนะนำ เนี่ยคำว่าวินโยเนี่ย เมื่อเอามาวิเคราะห์ เราจะต้องได้ตัวแม่แบบรูปวิเคราะห์ของ กรณสาธนะ วันนี้ยาวแล้วนะเนี่ย <laughs> รูปวิเคราะห์ของกรณสาธนะครับ โดยรูปวิเคราะห์ของกรณสาธนะก็คืออะไรฮะ ก็คือตัวนี้ครับเตนาติ แล้วก็บทลง นี่คือรูปวิเคราะห์ของเขา ดังนั้น ถ้าเกิดว่าศัพท์ตัวไหนที่มันแปลว่าเป็นเครื่อง มันจะต้องมีตติยาวิภัตติคือกรณสาธนะ เรียกชื่อว่ากรณสาธนะเพราะเตนะตัวนี้แท้ๆเลยครับ ดังนั้นเมื่อเรามาวิเคราะห์คำว่าวินิจฉัยเนี่ย คำบาลีว่าอย่างไร แล้ว นึกหาคำบาลีให้เจอ ครับ ว่าวินิจฉัยเนี่ย เมื่อเราได้คำวินิจฉิตวาเราก็มาตัดคำออก แล้วเอาติวิภัตติวัตมานามาแทนเสียก็เป็นวินิจฉติ วินิจฉตินะครับวินิจฉติ และไอตัวโครงสร้างของเขามันยังเหมือนเดิมครับเต
เตนาติ
เสร็จแล้วก็ลงเป็นบทลงเลยครับ
วินิจฉย
ถามว่าโหยวิเคราะห์ได้แล้วแล้วเราแปลได้ไหมไม่รู้ครับแต่ วิเคราะห์ได้ตามโครงสร้างไงครับ คือผมก็มั่นใจนะว่าบางท่านก็ยังแปลไม่ได้นะ <laughs> ผมมั่นใจว่าบางท่านแปลไม่ได้ครับ เนี่ยวิเคราะห์ออกมาแล้วรู้แล้วว่าโครงสร้างเรียนแบบกันแบบนี้ถ้าเป็นกรณสาธนะมาแบบนี้เลยครับมาสไตล์นี้เลยครับแปลว่าเป็นเครื่องเนี่ย มันต้องมีเตนาติครับ แต่ตัวแปรถัดมาก็คือ ตัวปัจจัยที่ลงครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่เราไม่รู้เลยครับ เดาไม่ได้ โดยเฉพาะ กรณะสาธนะหรือณปัจจัยประเภทพวกณปัจจัยอย่างวินโยเนี่ย ยังแทบไม่รู้เลยครับว่ามันลงปัจจัยอะไร เนี่ยครับนี่คือสิ่งที่เราไม่รู้ครับไม่รู้ว่าเป็นลงอะไรปัจจัยนะครับอะอินะตะเวติตุงยุ อะอินะตะเวติตุงยุขะนยะกวินีนวุตุรูกวินีนวุตุรูขะนยะอะอินะตะเวติตุงยุ ลงอะไรปัจจัยผมยังจำไม่ได้เลย มีใครตอบได้ไหมครับว่าลงอะไรปัจจัย ทั้งที่ธาตุเดิมคือวินิจฉะ แล้วมันเป็น ยะปัจจัย ถ้าแบบนี้ พอจะเดาได้ไหมครับว่ามันคืออะไรปัจจัยกวินีนวุตุรูขะนยะอาอินะตะเวติตุงยุ ตัวไหนครับ อะอินะตะเวติตุงยุไม่เข้าแก็บ
อ่ะไม่จำ
กวินีนวุตุรู
ยุปัจจัย
อ่ะ
ฮะ ยุปัจจัยไม่ใช่แน่นอนครับ
ยุเยติ
ยุปัจจัยไม่ใช่แน่นอนผมก็เดาว่าเป็นนัยปัจจัยเพราะอะไรครับ
อ่ะ อืม
อ๋อ
มันมียะไหม มันมียะอยู่อาจารย์
เพราะมันมียะผมเดาอ่ะนี่คือผมเดาอ่ะครับ
ค่ะ
ผมขออภัยนะว่าวันเนี้ยมันไม่ได้เตรียมตัวตัวนี้มาแล้วมันไม่ได้อยู่ในสมองเลย ไวยากรณ์ลืมเข้ากลีบเมฆหมดแล้วเหมือนกันฮะคือไม่ได้ตามนามกิจนานก็ต้องขออภัยด้วยครับแต่กำลังอธิบายแบบคนไม่รู้ครับอธิบายให้ฟังแบบไม่รู้ คนไม่รู้อธิบายให้คนไม่รู้ฟังจะได้รู้ครับ
ตัวอาจารย์ตัวบนอ่ะอะปัจจัย
ตัวบนนี่อะปัจจัยเพราะว่าแปลงอีเป็นเอแปลงเอเป็นอายะ
วิ อะปัจจัย อืม
อันนี้อะปัจจัย แต่ตัวนี้เนี่ย ผมคิดว่าอะอิ ถ้าจะเป็นอิปัจจัย
วินิจติ
มันก็ยังมีความเป็นไปได้อยู่นะ ถ้าเป็นนัยปัจจัยมันก็ไม่ค่อยวิเคราะห์อย่างนี้นะนัยปัจจัยเนี่ยไม่ค่อยวิเคราะห์นัยปัจจัยจะไม่วิเคราะห์ในรูปแบบนี้
นัยยะมันจะเป็นกรรมไหมอาจารย์นัยยะมันจะเป็นกรรมอ่ะ
นัยปัจจัย นัย ใช่ครับนัยปัจจัยจะวิเคราะห์เป็นกรรมวาจก
ค่ะ
แล้ว
อันนี้น่าจะเป็นอ่ะ
อันนี้น่าจะเป็นอีกครับ
วินิจติ
หรือว่าเป็นอปัจจัยค่ะ
เดี๋ยวปัจจัยอะไรค่อยว่านะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราค่อยมาดูแต่ตรงนี้คือในรูปแบบที่มาที่ไปว่าทำไมมันจึงแปลว่าเป็นเครื่อง ก็เพราะว่ามันเป็นกรณะสาธนะ เมื่อเรารู้ว่าเป็นกรณะสาธนะเชื่อมโยงมาที่รูปวิเคราะห์ แล้วก็ฟันธงทุกตัวทุกศัพท์ที่เจอตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปว่า ถ้าศัพท์ไหนที่มันแปลว่าเป็นเครื่องรูปวิเคราะห์มันต้องแบบนี้สาธนะต้องตอบว่ากรณะสาธนะแต่ปัจจัยมันคือตัวแปรเพราะว่า ปัจจัยต่างๆ ปัจจัยต่างๆนะครับมันมีความต่างกันลงแล้วมันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับลงแล้วมันมีการเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวค่อยว่า หรือว่าท่านใดรู้ชัดเจนแน่นอนฟันธง 100% ก็ช่วยตอบมาด้วยครับ อันนี้ผม ไม่ฉลาดเรื่องนี้ครับ <laughs> จำไม่ได้จริงๆขออภัยทีนี้เมื่อเราวิเคราะห์แล้วเนี่ย คำแปลครับ คำแปลก็คือบุคคล ย่อมวินิจฉัย ด้วย ธรรมนั่นเหตุนั้นธรรมนั่นชื่อว่าเป็นเครื่องวินิจฉัย นะครับคำแปลของเขาบุคคล วินิจฉยติย่อมวินิจฉัย เตนะธัมเมนะด้วยธรรมนั่น เหตุนั้นคืออิตินะครับธรรมนั่น ชื่อว่า เป็นเครื่อง
วินิจฉัย
วินิจฉัย ตัวบทลงหรือว่าบทสำเร็จหรือว่าตัวศัพท์วิเคราะห์ที่มาเนี่ยครับ จะแปลว่าเป็นเครื่องวินิจฉัยเพราะ ต้นเหตุมาจากการตั้งรูปวิเคราะห์แบบนี้ ดังนั้นรูปวิเคราะห์ที่มีคำว่าเตนะมันจะแปลว่าเป็นเครื่องในทุกๆที่ พยายามสังเกตไว้ครับ แล้วเจอกันประโยคปท.4 เยอะมากครับ แล้วก็ต้องมาแปลแบบนี้ ทั้งแปลออกและแปลเข้า เขามีแปลสองอย่างนะมีแปลออกและก็แปลเข้าแปลออกก็คือแปลจากนี้ไปนี้แปลเข้าคือแปลจากข้างหลังมาข้างหน้า ตรงนี้เรียกว่าแปลออกครับ ทีนี้แปลเข้าล่ะ แปลเข้าจะแปลว่ายังไง อันนี้คือ ไม่รู้ว่าจำเป็นหรือเปล่านะแต่ว่าก็อธิบายแปลเข้า เวลาเขาแปลเข้าเขาแปลว่า ทำชื่อว่าเป็นเครื่องวินิจฉัย มีใครจับทางได้บ้าง เคยเจอบ้างหรือเปล่า น่าจะ น้อยหรือแทบไม่เคยเจอมาเลยก็เป็นได้ครับ ตรงนี้เรียกว่าแปลออก ตรงนี้เรียกว่าแปลเข้า ไปประโยค 4เจอแน่นอนครับ แล้วก็จะโดนบังคับให้แปลออกแปลเข้าอยู่วันทั้งวันแหละครับ จนกว่าจะเข้าใจ คือลักษณะของการแปลเข้านั้นเนี่ยเขาจะแปลตัวบทสำเร็จก่อน บทวิเคราะห์ก่อน ตัวประธานก็คืออัญญบทที่จะต้องขึ้นมา ทำ ชื่อว่าเป็นเครื่องวินิจฉัย เพราะวิเคราะห์ว่านี่ครับก็จะใช้คำนี้เพราะวิเคราะห์ว่า ไม่มีคำศัพท์ให้เห็นนะ เสร็จแล้วล้มประโยคทั้งหมดเลยครับเพราะวิเคราะห์ว่าเป็นเครื่องวินิจฉัยแห่งบุคคลไอ้ตัวที่ต้องมีก็คือคำว่าแห่งบุคคลนี่แหละ ไม่ใส่มาได้ไหมไม่ได้ครับต้องใส่มา เป็นเครื่องวินิจฉัยแห่งบุคคล จะต้องใส่มาครับ แปลเข้าทุกที่เลยครับแม้กระทั่งอธิกรณสาธนะก็ ต้องมีคำว่าแห่งครับ คำว่าแห่งมาจากไหน ก็เอาประธานในรูปวิเคราะห์ปกตินั่นแหละเนี่ย ก็คือประธานของการแปลออกตัวนี้มาแปลแห่ง ทุกครั้งก็จะเป็นแบบเดียวกันนะฮะ อย่าง ไอตัวแม่แบบนะฮะแม่แบบวิเนติเตนาติวินโย วิเนติเตนาติวินโยแปลออก ว่ายังไงนะครับแปลออกว่า บัณฑิต ย่อมแนะนำ ด้วยอุบายนั่น เพราะเหตุนั้น อุบายนั่น ชื่อว่า เป็นเครื่องแนะนำ แต่ถ้าเกิดว่าแปลเข้าล่ะครับ แปลเข้าให้แปลว่า อุบาย ชื่อว่า นะครับแปลเข้าเนี่ยอุบายชื่อว่าเป็นเครื่องแนะนำเพราะ วิเคราะห์ว่าก็เรียนแบบกันครับ เป็น เครื่องแนะนำแห่ง บัณฑิต คำว่าแห่ง นะครับคำว่าแห่งมันไม่มีคำอะ โอ้เทียบไม่ได้เลยตัวเล็ก หาไม่เจอ ตรงนี้นะครับวิเนติเตนาติวินโย เวลาแปลออกนะครับดูเทียบกันนะฮะแปลออกดูเทียบกันกับแปลออกแปลเข้าทั้งสองที่มันจะเหมือนกันครับ ก็คือ บัณฑิตย่อมแนะนำด้วยอุบายนั่นเพราะเหตุนั้นอุบายนั่นชื่อว่าเป็นเครื่องแนะนำเสร็จแล้ว พอแปลในรูปวิเคราะห์ที่แปลออกครับแปลเข้านะฮะแปลเข้า อุบาย ชื่อว่าเป็นเครื่องแนะนำก็คือแปลตรงนี้แปลเข้าอุบาย ชื่อว่าเป็นเครื่องแนะนำเพราะวิเคราะห์ว่า แล้วก็ล้มประโยคครับเป็นเครื่องแนะนำแห่งบัณฑิต ต้องมีมาแห่งบัณฑิตเพราะถ้าขาดคำว่าแห่งบัณฑิตปุ๊บ เหมือนกับว่าเราแปลตกประธานไป เวลาแปลโดยอรรถเนี่ยเขาจะแปลแบบนี้ อันนี้เลยภูมิประโยค3ไปแล้วนะ ไปประโยค4แล้วนะครับเนี่ย วิธีการแปลแบบนี้ประโยค4จะต้องรู้ครับจะต้องรู้จะต้องฝึกแปลมันๆแต่ ที่ผมอธิบายให้ฟังเนี่ยด้วยความมุ่งหมายว่า เมื่อเราแปลในรูปวิเคราะห์ นะครับแปลในรูปวิเคราะห์ปุ๊บมันจะต้องลงว่าเป็นเครื่องวินิจฉัย ทุกครั้งที่แปลว่าเป็นเครื่องวินิจฉัยนะครับ ในทุกครั้งที่เราแปลว่าเป็นเครื่องวินิจฉัยเนี่ย ก็ จะได้รับคำตอบว่าตรงนั้นเนี่ยคือ กรณสาธนะครับคือกรณสาธนะนั่นเอง นะครับก็เป็นแนวทางเอาไว้สำหรับเรื่องของการแปลสาธนะให้ฟังครับ ครับมีข้อสงสัยไหมครับ หรือว่ายังงงอยู่ ครับก็เรื่อง การวิเคราะห์ศัพท์ตัวนี้ขอจบไว้แต่เท่านี้นะครับ